ความเดิมตอนที่แล้วกับ Resident Evil Revelation
This is the T-Abyss virus.
นี่คือ T Assembly Virus
We're equipped to infect one-fifth of the Earth's waters.
ตัวเราจะเอามัน แพร่ลงไปในน้ำ โอ้ผู้เคียเอ้ย
Terrorists. Now they want to use the virus to stage another attack.
ตอนนี้มันจะ ใช้ไวรัสเพื่อทำลายส่วนหนึ่งของโลก
Seek the truth about Terra Grigia.
ไปหาความจริงเกี่ยวกับเทเรเกเชีย
Vengeance.
และการล้างแค้น
Raymond!
เรมอน
That corpse you ran into earlier? Send a team to Valkoinen Mock Airport.
สิ่งจะส่ง ทีมไปที่ภูเขา
Look for something linked to this ship.
เรากำลังจะไปที่เรือฉันจะส่งฟินิกคีดไป
I'll send Quinn and Keith. Hate snow.
โอ้เกลียดหิมะว่ะ
Snow hates you.
หิมะก็เกลียดมึงกันละ วะ
Just find out anything you can on Veltro.
ไปหาทุกอย่างที่หาได้ที่เวลโทร ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ Bitonger ใน Resident Evil Revelation นะครับ นี่น่าจะเป็น part ที่ เก้า แล้วนะครับ episode ที่ ห้า นะครับ Secret Secret Undercover ความจริงที่ยังไม่ถูกเปิดเผยนะครับ แล้วก็มาต่อกันเลย โอเค ลุยอ่า part นี้เราก็ได้มาเล่นเป็นจิลกับพาร์เกอร์อีกครั้งนะครับ
What's that sound?
จิลมองนั่นเสียงอะไรน่ะ จิลถามนะฮะ น่าจะเป็นเสียงน้ำนะ
Water?
น้ำนั่นเหรอ
Yes.
ใช่
It's coming from there.
มันมาจากทางนั้นน่ะ ไม่ให้กูวิ่งไว้ใช่ไหม อืม ตาม step จ้ะ โอเค ดูที่เหลืออะไรบ้าง โอ้โห เหลืออย่างน้อยอ่ะ อืม ปืนพกเหลืออีก สิบสามนัด machine gun เหลืออีกสี่นัด ระเบิดไม่มี โอเค ไม่เหลืออะไรละ ต้องใช้อย่างประหยัด เจเนซิสมีอะไรไหมตรงนี้ เอ้ย เหมือนเห็นมือ โอเค เดี๋ยวเข้าไปเก็บ โอเค ไม่มีนะ เก็บมือก่อนแล้วกัน โอเค เก็บลายมือ โอเค โห เสียงแม่งแบบ เอ๊ะ มันมีประตูสองทางนี่นะ ประตูนี้ ประตูนี้ไปไหน เดี๋ยวดูแผนที่แป๊บหนึ่ง ประตูนี้ไปไหน แล้วประตูนั่นไปไหน อ่ะ ลอง ลอง ลองเข้าไปก่อนแล้วกัน เสียงน้ำมันมาจากทางไหนนะที่ปักเกอร์บอก อันนี้คือประตูอะไร ไม่ได้ใช่ไหม แล้วนี่ล่ะ อ๋อ นี่ก็ไม่ได้ มันต้องใช้การ์ด เขามีตัวอ่านการ์ดนะ โอเค โอเค ไปกัน โอ้ย ช่วงนี้เจ็บคอนะฮะ เสียงอาจจะค่อยๆไปบ้างนะ ก็ขออภัย เอาละลองลงไปข้างล่างใช่ไหมเฮ้ยนั่นมัน เราจะเอายังไงอ่ะยิงได้ไหมไม่ได้ยิงแล้วมันไม่ร่วงนะ เอายังไงก็ไม่รู้ครับโอ้ยชู
Where's the leak?
Damn you, Veltro.
อะไร อะไรอะไร
You trying to sink the ship along with your new virus?
อืมมันจะจมเรือนี้พร้อมกับปล่อยไวรัสตัวใหม่งั้นเหรอ จำได้ว่าแถวนี้เหมือนจะมีตัวแมลงสาบนะ ที่แม่งต้องใช้ ที่แม่งดำน้ำได้อะเออ โอเค ถึงห้องแล้ว นี่คืออะไร สำรวจก่อนแล้วกัน จะมีอะไรมันมีเหลืองๆอยู่นี่นะ อ่ะนั่นไง เผื่อจะเป็นกระสุน โอ้ ammo rifle ยังไม่มียังไม่มีไรเฟิลเฮ้ยนี่มัน มีอะไรจะร่วงมาจากข้างบนได้เลยวะ คงหวังว่าคงไม่มีอะไรร่วงลงมานะ ดูซิว่าตอนนี้เรามีอะไรบ้าง อืม ลองปรับแต่งดูสักหน่อยว่าเราได้ custom part อะไรมาบ้าง fire rate หนึ่งบวกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ยิงยิงสองช็อตเหมือนเดิมนะ fire rate บวกสามสิบ น่าจะใส่ fire rate ไม่ได้นะตัวนี้มันยิงเร็วอยู่แล้วโอเคเราเหลือแค่นี้แหละ โอเคโอเค มันจะปรับแต่งไม่ได้แล้ว เอานี้ก่อนแล้วกันจึ๊บ
Attention! There is flooding in the bilge.
ปวด ปวดทราบ
The bulkheads cannot be lowered during a power outage.
มีน้ำท่วมใน ในบริดจ์
Power can be restored from the engine room.
อะไรวะ อืมจะไป restore
We better find the engine room on the double.
power ได้ที่ engine room นะห้องเครื่อง ต้องไปที่นั่นใช่ไหมแล้วนี่คืออะไร แล้วต้องไปหา engine room ก่อน ก็คือต้องไปทางนี้ใช่ไหม อ่าฮ่าหวังว่า จะมีกระสุนจริงด้วย โอเค มาใส่พร้อม อืมดีงาม reload แค่นี้ก็พอจะต่อชีวิตเราไปได้หน่อยนึงละ อืมมีท่อไปไปหมด โอเคค่อยๆค่อยๆ ดูเหมือนว่าแถวนี้จะมีศัตรูตัวใหม่ถ้าจำไม่ผิด
The water's getting higher.
Come on, there's no time to lose.
น้ำมันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วเสียเวลาไม่ได้แล้ว นั่นไงศัตรูตัวใหม่ที่กูว่าไอ้เหี้ยแมลงสาบ ต้อง เอาไงดีวะ ต้องชวนมันงงๆเหรอต้องยิงก่อนเลยเอาเหี้ยไม่โดน เปลืองกระสุนไหมเนี่ย นั่นไงไปละ ไปไหนวะ ถ้ามันมามันจะเห็นใน Genesis นะ ใช้ Genesis ช่วยในการดูมันได้ แต่ว่าก็คงไม่ดีเท่าไหร่ นั่นไง เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว นั่นไง สแกนก่อนเลย เอายาเพื่อน อือหือ ไหน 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 โอ้โห นี่ไง โอ้โห เดี๋ยว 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 ขอกูตั้งหลักก่อนได้ไหม อยู่ไหน โอ้ยโถเอ้ย ไหน ไหนเพื่อน โอ้โห มันคงไปแล้ว นั่นไง เอายาก่อนแล้ว นี่ นี่ เป็นไงล่ะ อืม รอบนี้สเต็ป รอบนี้สเต็ป ยังไม่ตาย อยู่แถวนี้อยู่เลย โอ้ยเหี้ย บาร์เกอร์ อย่าบังกูสิ ตายแล้วใช่ไหม เหี้ยยังไม่ตายฮะ ทำไมมึงอึดจังวะ อืม ตายยัง โอ้ยเหี้ย โอ้ย กูก็นะ ยังไม่ตายอีกเหรอ อือหือ ยังไม่ตาย ไอ้ยา มันตายยากจังวะ ไหน ตายละ ตายละ โคตรเกลียดตัวนี้เลยวะ
One's a swimmer.
มันตายยากไปนะ
Try to stay out of the water.
แม่ง มันว่าย มันมีพวกที่ว่ายน้ำได้ด้วย อยู่ห่างๆน้ำจะดีกว่านะ จะทำไงได้ล่ะ เราต้องไปทางนี้นะ มีอีกไหม ไม่มีละ เฮ้ย จะมีของ ไหน ไหน โอเค หยิบกระสุนช็อตกัน ดูเหมือนว่าตัวนี้มันจะต้องใช้ช็อตกันยิงนะ จะดีที่สุด ได้ยินเสียงอะไรอยู่ เฮ้ย มี custom part ด้านบนฮะ แต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะเอานะ เหมือนข้างในจะมีอะไรแต่เราเข้าไปเอาไม่ได้นะ มีไหม ไม่มีพวกมันอยู่ก็โอเคแล้ว ไปกันต่อเลย ต้องรีบขึ้นที่สูงก่อน คงแม่งว่ายน้ำได้ ไหนมีไหม เหมือนว่าจะไม่มีนะ โอเค ต้องรีบเอายาก่อน โอ้ ชีวิตนิดนึง โอเค ไปไปไป แถวนี้น่าจะมีนะ นั่นไง อืม มีสองตัวด้วย โอ้เย่ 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 โอ้ยไม่ดูตาม้าตาเรือเลย อือหือ ไหน อืม อืม ตายไปหนึ่ง อืม ดีมากปาร์เกอร์ อืม ตายเร็วดี ใช้ยาแล้ว ใช้ยาเลย ก็เฮียกดผิดนี่ว่าใช้ยาอะไรวะ โอ้ย กดผิดกดผิดโอเคอย่างน้อยก็ ก็ดี ดีกว่าไม่มีอะไรให้ใช้ เดี๋ยวทางนู้นต่อ กระสุนเริ่มมีเยอะแล้ว แต่นี้ไม่มีอะไรให้เก็บนะ ดูเหมือนว่าจะมีทางนี้ให้ไปฮะ นี้ไปสองทางแล้วเลือกมาทางนี้ก่อนนะ เพราะมันคือเป้าหมายของเราเอ้ยเราต้องไปเก็บของก่อนเรื่องอะไรจะมาทางนี้ก่อนวะ <laughs> เก็บของก่อนเก็บของก่อน ลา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  อย่าบอกนะว่าทางนี้ไปไม่ได้พอกูเข้าไปปุ๊บ ไอ้เหี้ยเกิดความจังไรไปไม่ได้ไม่มีนะโอเค โอเค นั่นไงว่าแล้วมันต้องมีของให้เก็บ ไม่มีอยู่ไม่ได้ custom part นะจ๊ะ ไง มันจะมีอะไรสแกนกุ้งกุ้ง อ๋อไม่มีแล้ว น่าจะอยู่ด้านบนนะ นั่นไงใช่จริงด้วย อะไรสักอย่างที่เป็น item โอเค เดี๋ยวเราต้องมาทางนี้อีกรอบอยู่แล้วให้เสียเวลาที่หายให้กูมาทำไม มันก็ต้องมาปิดวาล์วอีกรอบนะฮะ โอเค อย่างน้อยก็ได้มาเพื่อความสบายใจว่าเราไม่พลาดอะไร อ่ะไปกันต่อ ลูกซองดีสุดนะเนี่ยรู้สึกว่า มีของอยู่ที่หนึ่งตรงนี้ ที่เราสแกนได้เมื่อกี้หรือเปล่าโอเค reload เลยรอรอ ล้างคอเดี๋ยวไล่เลยพวกมึง ปึ๊บ โอเค เก็บยาก่อนแล้วกัน
Looks like we found the engine room.
เหมือนเราจะเจอห้องเครื่องแล้วนะ กูก็ว่าอย่างนั้นนะ ยิ้ม อึช อ้าว อะไรวะ อ๋อ อ๋อเหมือนมันเป็นการปิด วาล์ว
All right, this is where we reset the power. Nothing's working.
อืมนี่นี่คือที่ที่เราจะ reset power ได้นะจะ restart power ได้
I'll see if I can figure this out, okay? I need you, however, to go try that control panel over there.
แต่ว่ามันไม่ work อ่ะ ฉันต้องให้เธอช่วยนะ
No problem. I'm on it.
โอเคต้องไปอีกอีกที่หนึ่งเพื่อไปโยกเหมือนกันก็คือน่าจะเป็นฝั่งนู้นหรือเปล่าใช่จริงด้วยแหละน่าจะเป็นฝั่งนู้น ก็แปลว่าเราน่าจะต้อง ข้ามไปทางนี้แล้วก็ขึ้นมาทางนู้นอีกทีนึง เฮ้ยมีโน้ตไว้ด้วยฮะ โอเค Steam Pipe ก็คือเป็นท่อส่งไอน้ำ เป็น report ของท่อส่งไอน้ำนะ ก็ ถึง ผู้ เกี่ยวข้องทุกท่านนะ เอ่อ เหมือนกับ อะไรว่า one of the cover came off the อ๋อ ก็เหมือนกับว่ามันจะมีไอน้ำน่ะ พุ่ง พุ่งออกมาจากท่อ แล้วก็ไอไอน้ำเนี่ย มันเป็นน้ำ น้ำร้อนมากเลย อย่าปวดอย่าเข้าไปใกล้อะไรแบบนั้น ก็ห้องเครื่องเนี่ย มีสองระดับ เดี๋ยว อ๋อ ก็เหมือนกับว่าต้องไป หมุนท่อเพื่อ หยุดไอน้ำ ไม่ให้ไอน้ำรั่วออกมาจากท่อ เหมือนกับว่าไอตัวอักษรข้างล่างเนี่ยจะแมทช์กับสถานที่ตรงนี้ A ก็คือ main maintenance room นะ B จะเป็นห้องเครื่องด้านบน C จะเป็นห้องเครื่องด้านล่าง จำไว้นะ ถ้า ไม่ ถ้าเธอหยุด ไอ้ถ้าคุณหยุด ไอน้ำ จาก area หนึ่ง มันก็จะไปรั่วในอีกที่หนึ่งแทน ก็จำไว้นะ เกี่ยวกับไอการ การปรับแต่งไอ้พวกนี้ที่บอกไปอ่ะ โอเค เป็นประโยชน์มาก แต่ว่าถ้าเราปิดอันนึง เปิดอันนึง มันก็จะไปโผล่อีกอันนึงแทนใช่ไหม เข้าใจ โอเค ทางน่าจะเคลียร์แล้ว ปึ๊บ โอ้ วันนี้ตูง่วงวะ โอ้ไม่น่าเล่นตอนง่วงเลย รู้สึก ประสิทธิภาพในการแปลจะลดลงนิดนึง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ เสื้อนี้ พอไหว พอไหว โอเค ไป ไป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  แล้วนี่คือ อ๋อ แผนที่ แผนที่ ดูแผนที่แป๊บ โอเค โอเค อยู่ใกล้ๆนี่เอง ไม่เป็นไร ไปต่อได้ ไปต่อได้ แล้วก็ขึ้น เซฟละ นั่นไง เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย สายหาง บิ๊กบิ๊กบิ๊กอยู่น่ะ นี่คือ เหมือนกับว่าจะมีอะไรอยู่ตรงกลางได้นะ อ๋อ ไม่เป็นปุ่มหมุนมัน ก็ไอตัว ไอตัวตรงกลางเนี่ย เหมือนขาดอะไรสักอย่างไป อ๋อ ไอเหี้ยปลา ไอเหี้ยปลา เหี้ยปลา เหี้ยปลา กูยิงถึงไหมเหี้ยปลา เหี้ยปลาใช่ไหม ยิงถึงไหม ยิงถึงสิวะ หรือวะ อืม หนึ่งที สนุกไหมน้อง เอาเหี้ยทีเดียวตาย กำ โถ ไม่ว่าจะเก่งกว่านี้ นี่ห้องอะไร โอ้โห ปลา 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 ตายไปแล้วหนึ่งตัว โอเค สแกนทันวะ รู้สึกดี อืม ทีหนึ่งตาย ก็ตายสิวะ โอ้นึกว่าจะแน่ หวังว่ามันจะไม่มีแมลงสาบนั่น อุ้ยโทษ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  นั่นไงปลา โอ้ยเฮียจะฟัน ฟัน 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 นี่ ฟัน โอ้โห ไม่น่าโดนแบบโง่ๆเลยวะ โอเค เก็บยาก่อน อย่างน้อยมันก็ให้ยากู โอเค แล้วกลับไปห้องนู้นแป๊บ มีอะไรอยู่ในห้องนี้ ไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่แฮะ มีอะไรวะ อ๋อ อะไรนะ โอ้โหโถ่มึงเพื่อกูโดยเฉพาะเลยใช่ไหม โอ้โห เดินคนไม่เดิน เดินไม่ดูตามมาตาเรือก็จะเป็นแบบนี้แหละ อืม อืม โอ้โห เล่นงี้เลยเหรอ อือหือ ขอบจอแดงเลย ถึงว่าให้ยาทิ้งไว้ นี่คือ อะไร ลองเทนดูดิ อ๋อ เอ ยู จี ปืนใหม่ ไม่เอาว่าจะใช้ปืนเดิมดีกว่า เราถนัดปืนเดิม แต่อย่างน้อยเราก็เก็บมาเพื่อให้ มันไปอยู่ในคลังเรานะ อืม ไป ไป ไปกันต่อ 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 ขึ้นบันไดลงด้านดีกว่า น่าจะปลอดภัยกว่า นะ เอ้า เฮ้ย ลืมไปได้ไงวะ กระสุน กระสุน แล้วก็เก็บเพิ่ม อ่ะ ยังเหลืออีก เหลืออีกสิบอัน โอเค ไว้เผื่อฉุกเฉิน เราจะได้มาเอาได้ ตอนนี้ก็ถือลูก ลูกซองอยู่ไหม ไม่ถือลูกซองดีกว่า อ่าไง มาอีกตัวละ โอ้โห เกือบไป แหลงไม่แม่นก็เงี้ย จะส่องทำไมเจเนซิส อ่ะ นั่นไงของ โอเค โอ้ โอ้ ไหนวะ เอาเหี้ย เอาไหนวะ อยู่อีกฟากหนึ่งเหรอ นี่ไง อีกฟากหนึ่ง โอ้โห ลืมกดเล็ง ไหน ไหนเพื่อน อยู่นั่นใช่ไหม ได้เวลาแดกลูกซองแล้ว ไอ้หนู อืม เป็นไง อร่อยไหม อืม โอ้โห สแกนสองทีไม่ทัน โอ้ยทำไมกูต้องมารับเคราะห์อะไรอย่างนี้ด้วย อีกแล้ว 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 ลูกซอง โอเค น่าจะไม่มีมาละ ไปต่อไปต่อ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว แทงชุบ ระเบิดช็อค ระเบิดไฟฟ้า แล้วนี่ไปไหนอ่ะ อือหือ ไม่เอา เดี๋ยวเพิ่งไปนอกแผน ไปถึงที่ก่อนแล้วกัน จิว
It's okay. I made it.
โอเค เดี๋ยวจัดการเอง มีอะไรอยู่ด้วย เก็บนี่ก่อนเลย เรียบร้อย Machine Gun Ammo Case เก็บส่วนได้มากขึ้นแล้ว นี่คืออะไร Memo Left ก็คือโน้ต ไม่ใช่โน้ตสิ คล้ายๆกับเป็นบันทึก การจำที่เหลือทิ้งไว้ที่ห้องเครื่องนะ เมื่อถึงเวลาที่จะต้อง เอ่อ restore power นะ จะต้องใช้กุญแจสองอัน แล้วก็ใช้มันพร้อมๆกันด้วย ในกรณีที่ ในกรณีนั้น ฉัน ได้วาง restart key ไว้แล้ว ที่ที่นายก็รู้ว่าน่าจะเป็นที่ไหน ไอ้ที่ที่ ที่ที่น่าจะรู้อ่ะ ก็คือฉันพูดถึง อะไรวะ อ้าว you don't talking about อ๋อ ก็เหมือนกับว่า นายก็น่าจะรู้แหละ ใช่ไหม ที่ที่ฉันพูดถึงน่ะ จะต้องที่จะต้องใช้เฟืองอ่ะ ที่จะต้องใช้เฟือง อ้าวเฮียจบแล้วเหรอ เอ้ยเฮียกดผิด แทงไปตั้งสองที ที่จะต้องใช้เฟือง อ๋อ ไอ้ตรงที่เมื่อกี้ใช่ป่ะ
There are no keys here.
อืม ไม่มีคีย์อีก
Oh, shit. Well, my guess is you have to start them both simultaneously.
โอ้เฮีย โอ้ เฮีย
And we really need that key.
ต้องเจอ ต้องเอาคีย์นะ ต้องเอาคีย์ ต้อง ต้องการกุญแจ ตัวนี้คืออะไรเนี่ย จุ๊บ ไปที่ไหน ไปที่ B ก็คือ อ๋อ ไอ้นู้นหาย โอเค เป็นเหมือนกับเป็น puzzle ง่ายๆ เราจะได้ทางลัดไปหาปาร์เกอร์ โอเค แล้วก็ไปทีน่าจะไป C นะ กลับไป A โอเค เอ่อ มันไม่หยุดในห้องนี้ มันน่าจะไปหยุดที่อื่นนะ น่าจะเป็นในห้องนั้นแหละ ไอห้องที่เราผ่านมาตอนแรก ไป
Nothing works.
เหมือนว่ามันจะไม่ work ต้องกลับไปที่ห้องเดิมที่ตอนแรกนะ ที่มันมีไอ้น้ำอยู่อะที่เหมือนว่าเห็นอะไรด้านใน ว่ามีแน่เดี๋ยวเฮีย วิ่งก่อนแล้วกันเฮ้ย ไม่มีนะ โอเค เฮียถือลูกซองเลยว่ะผู้ความอุ่นใจ ว่ามันต้องมีว่ะ ไม่วางใจมึงเลยเนี่ย ไม่มีนะ แต่กูว่านี้มันต้องมีนี่หว่า เหี้ยระเบิดช็อค นี่คืออะไร เก็บก่อน อ่ากระสุนช็อตกัน มีอะไรอยู่เราต้องพิสูจน์กันนี่คืออะไรปึ๊บ หมุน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  อ๋อนี่ไงที่มันบอกว่าต้องปิดวาล์วไอ้น้ำถึงจะไม่ไม่พุ่งออกมา ได้แล้วได้เฟืองแล้ว เซฟวิ่งแล้วแต่ว่า จะมีความจังไรเกิดขึ้นกับกูแล้ว ต้องโผล่มาทางไหนสักทางหนึ่งแน่ๆแล้วก็หนีก่อนสิวะเรื่องอะไรอยู่แล้ว โอ้โห ลา โอ้โหโหเหี้ยตกใจมันขึ้นมาได้ก็ไม่บอกอือหือ อือหือ มีอีกไหม เหี้ยยาเปลืองยาสัสๆกูว่ากูได้ยิน เสียงมึง กูว่ากูได้ยินเสียงมึง ไหนวะ ยังไม่รู้แล้วไปก่อนละ โอ้โหโอ้โหเหี้ยกูว่าแล้วกูได้ยินเสียงมึงเนี่ยโอ้โหไม่ไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้ว มีอีกไหม โอ้เย่ไปก่อนแล้วเพื่อนโอ้โหไม่ได้แดก นี่คือทางไหนวะเอาเหี้ย นี่ไง
Everything's shot to hell in here. I'll try some repairs and radio if it goes well.
Everything here. อืมจะซ่อมจะซ่อมเพื่อให้ติดต่อวิทยุได้โอเคโอเค ต้องกลับไปทางนู้นใช่ไหม
Running around in circles. You okay?
I'm fine.
โอเคโอเค
Running around in circles seems to be what this job is about.
โอ้ย ไปทางนี้หรือเปล่าวะไม่ใช่ไม่ใช่ต้องกลับไปทางนู้น โอ้ย ตกใจสองทีซ้อน มีอีกไหม นั่นไงไม่เคยธรรมดาอยู่แล้ว ตายไปแล้วหนึ่ง อืมนี่ไงอีกหนึ่งตัวด้วยใช่ไหม นั่นไง อืม ไหนไหนอืมโอ้ยเฮีย reload พอดีชิบหายชิบหายชิบหาย ไหนไหนไหน อ๋อไปอยู่นู่นละ ไหน นี่ไงเนี่ยนี่ไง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 ตายซะจงตายอย่างทรมานไม่ทรมาน จัดการมึงด้วยมีดได้นี่มันสะใจจริงๆ ไป โอ้ได้เวลาแล้วไปใส่ฟันเฟืองกันเพื่อเอากุญแจ มีอะไรอีกไหม ไม่มี เอเลยเพื่อน นายทำถูกแล้ว ใส่ฟันเฟืองเรียบร้อย แล้วก็หมุน นี่ไงกุญแจ มีอะไรบางอย่างอยู่ด้านใน ไม่ต้องบอกอยู่แล้วมันคือ restart key saving แล้ว โอเค ความจังไรจะเกิดขึ้นกับกูรอบที่สอง
Repairs are complete. Meet me in the engine room.
โอเค การซ่อม มันซ่อมแล้ว มันซ่อมเสร็จแล้ว ไปเจอกันที่ห้องเครื่องนะ ครับ กูเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ใช่ไหม เรียบร้อ ย
Ready to restart this baby. Get in position.
<laughs> เราจะ restart เธอแล้วนะที่รัก ไป ทำไป set ready เอ้ย ไปทำให้มันให้พร้อม อ่า insert key แล้ว โอเค cutscene ไข ไขพร้อมกัน เรียบร้อย system โอ้โห เขียวหมด เอ้ย
Good as new.
ฟ้าหมด เอ้ย นี่มันข่าวดี เอ้ย ชิบหายทำไมรอบวะ ไอ้เหี้ยไฟ ความจังไรเกิด ชิบหายเกิดอะไรขึ้นอะ โอ้เหี้ย น้ำ น้ำเข้ามาเต็มๆเลย ชิบหาย ชิบหาย เอา เอาไง เอาไงวะ เอาไงวะ เอา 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 เอาไอ้เหี้ย เอาไง เอาเหี้ยสองอัน ชิบหาย เอาไอ้เหี้ยทำไงแล้ววะ ลืม ลืม ทำไง ทำไง หาปาร์เกอร์ก่อน ปาร์เกอร์ เอาชิบหาย
We're running out of time.
เฮ้ย ไม่มีเวลาแล้ว ชิบหาย จิ้ว
It's not stopping.
มันไม่หยุดเลยอะ เนี่ย จะบอกนะว่าจบเรียบร้อยจบนะครับกับ chapter นี้ ก็วันนี้อาจจะดูง่วงๆมึนๆไปบ้างนะ แต่ก็เออขอโทษทีแล้วกัน ก็ไว้พบกันใหม่ part หน้านะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ See you again วันหน้า next time บ๊ายบาย